ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สตอรี่ล่าสุด น่าสงสารมาก เบิร์ด แฟนแตงโม โพสต์สตอรี่ล่าสุด ได้ยินเสียงแตงโม น่าสงสารมาก เชื่อว่าหลายๆคนยังคงเสียใจกับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกได้ว่าการจากไปครั้งนี้เกิดขึ้นแบบกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัว ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับข้อสรุปสาเหตุการจากไปที่แท้จริงของแตงโมนิดา โดยการจากไปครั้งนี้ของแตงโมนิดา นับว่าเป็นข่าวเศร้าสะเทือนใจของใครหลายคนอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากที่แตงโมนิดาจากไป ก็ทำให้ใครหลายคนได้รู้จักกับเบิร์ดแฟนแตงโม ผู้ชายที่ใครก็ยกย่องให้ว่าเป็นรักแท้ของแตงโมนิดา ทำทุกอย่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้จะโดนชวนเข้าวงการบันเทิงก็ไม่เอา ล่าสุดทางด้านเบิร์ดโพสต์สตอรี่ล่าสุด ซึ่งเป็นสตอรี่คลิปเสียงร้องเพลงของแฟนสาวแตงโมนิดา ซึ่งทางด้านชาวเน็ตก็อดเห็นใจไม่ได้จริงๆ รวมถึงยังมีชาวเน็ตเข้าไปส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องในอินสตาแกรมว่าเวลาจะผ่านมาเกือบเดือนแล้วก็ตาม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ